สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ มาพบกับเซลนาอีกรอบหนึ่งนะคะ กับกิจกรรมดีๆนะคะ ที่นี่นะคะกับ Isuzu จัดงาน Isuzu Mini Smile Day นะคะ ที่ตลาดนัดนะคะ บ้านชัยสอของเราใกล้ๆนี่เองค่ะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ จองเพียงเริ่มต้นเพียง 500 บาทเท่านั้นค่ะ ได้ส่วนลดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น 4 ประตูแคปนะคะ และท่านไหนนะคะที่เป็นลูกค้าเก่า Isuzu นะคะ มอบส่วนลดสิทธิพิเศษนะคะ หรือท่านนะคะขับยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ รับส่วนลดเพิ่มอีก 5,000 บาทเลยนะคะ ดาวเพียงเริ่มต้นเพียง 0% เท่านั้น รับดอกเบี้ย 0% เท่านั้นนะคะ กับบริษัทชีวินอีซูซุมอบให้ไปพบกับกิจกรรมดีๆ ได้เลยค่ะ
เสียงปรบมือดังๆด้วยครับกับกิจกรรมดีของบริษัทชีวิตอีซูซุชุมแพนะครับกับกิจกรรมนะครับบูธ ISUZU MINI SMILE Day นะครับ
สนุกกันบ้างในช่วงนี้กันแล้วกันค่ะ
บริษัทชีวิตอีซูซุชุมแพ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าอุปพัฒน์สันชายเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยน้ำปลาร้าไหทองคำแซ่บนัวของแท้ต้องน้ำปลาร้าไหทองคำผู้ร่วมเดินทางไปกับพวกเราทีมงานวงดนตรีถุงปุ๋ยแบนด์ไหทองคำครับ เยอะเยอะ